เดี๋ยวจะเรียกแท็กซี่ไป Osanbashi Pier อันนี้น่าจะเป็นเรือสำราญของญี่ปุ่นเพราะมันชื่ออาสุกะ ถึงโรงแรมแล้ว เปิดไฟก่อนนะขึ้นมาประมาณร้อยเยนถึงค่าเงินแบบจะแลกมาได้เยอะก็ต้องมาซื้อของที่มันแพงขึ้นกลิ่นหอมๆที่คุ้นเคย มาต่อกันที่ร้านปิ้งย่างนะคะ อันนี้เป็นเห็ดย่างกับลิ้นหมู เช้านี้เราก็ได้เช็คเอาท์แล้วก็ฝากกระเป๋ากับทางโรงแรม plan ของเราวันนี้นะคะก็จะเดินเล่นชิลๆอยู่ในโยโกฮาม่าแล้วก็ตอนบ่ายๆเนี่ยจะกลับมาเอากระเป๋าเพื่อที่จะเดินทางเข้าโตเกียวกันค่ะ ได้อะไร
เขาให้มันคุกกี้มามีมัน
เอาโชว์มามิหน่อย
เขาจะชอบมี letter E เพราะ Hotel Edit
อืม กำลังหาวิธีไปท่าเรือโอซันบาชินะคะ เช็คแล้วเนี่ยถ้านั่งรถไฟอาจจะต้องไปเปลี่ยนสายที่โยโกฮาม่า station ตอนนี้เนี่ยเอนเอียงไปทางแท็กซี่แล้ว เช้านี้เช็คเอาท์จากโรงแรมที่โยโกฮาม่าแล้วนะคะ ฝากกระเป๋าไว้ เดี๋ยวจะเรียกแท็กซี่ไป Osanbashi Pier ค่ะ เป็นท่าเรือ ไม่น่าจะเรียกแท็กซี่ได้นะ
เดี๋ยวลองหาดู
ได้แท็กซี่แล้วนะคะ จะบอกว่าเราอยากนั่งแท็กซี่รุ่นนี้มาก แต่คือที่ผ่านมาเรียกไม่เคยได้เลย ในที่สุดวันนี้ก็ได้นั่งสักทีนะคะ อะไรที่เรารอคอยมานานแล้วสมหวังเนี่ย ถึงจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ทำให้เราฟินได้นะ ห้องโดยสารนี่เราชอบมาก มันทั้งสูงโปร่งนั่งสบายจริงๆเลย
ที่เขาใส่หมวก captain ด้วย
อืม
ตรงนี้ที่ที่เขาเขียนด้วยตรงนี้ว่ามีทุกอย่าง on festive มีอะไรบ้าง
อืม
มี restaurant เขามี roof garden
อันนี้คือ main point เขาเลยลูกเขาออกแบบให้เป็นมี
อ่าฮะ
roof garden ข้างบนให้เดินได้
ตอนนี้เป็น port ใหญ่ๆแล้วมี terminal ตรงนี้
International Port พวกขึ้น cruise อ่ะ
แล้วมี terminal ตรงนี้สวยๆเลยมันขึ้น roof terminal
อืม
ถ้าไม่มาที่นี่เดี๋ยวมันจะผิดวัตถุประสงค์ไปเพราะ ตอนแรกอ่ะทริปนี้อ่ะเราจะไม่มีโยโกฮาม่าแล้วนะเรา daddy ก็ request ก็เลยเกิดทริปที่มาโยโกฮาม่าสองคืนเพราะว่าที่เนี่ย daddy อยากจะมาเดินที่นี่ อันนี้น่าจะเป็นเรือสำราญของญี่ปุ่นเพราะมันชื่ออาสุกะ
อืม
ที่มีคนโผล่จาก window
ใช่
ใช่ไหมตรงเขาขึ้นโชว์
อันนี้คือทางลงเข้า terminal ไงลูก
ใช่
อืม
นี่ทางท ผู้โดยสารเขามาถึงแล้วเขาจะเข้าไปทางนี้
ไม่ไม่เออเขาออกเขามาถึงข้างล่างไง แล้วก็ออกมาเดินเล่นข้างบนได้
เราเดินทางมาถึงท่าเรือโอซาบาชิแล้วนะคะ ที่นี่เป็นท่าเรือที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองโยโกฮาม่าเลยนะ เปิดใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปีคศหนึ่งแปดเก้าสี่ แล้วก็ได้มีการปรับปรุงต่อเติมอยู่หลายครั้งค่ะ จนกระทั่งปีคศหนึ่งเก้าเก้าห้า นะ ทางการญี่ปุ่นได้จัดการประกวดออกแบบเพื่อปรับปรุงท่าเรือแห่งนี้ครั้งใหญ่ โดยมีโจทย์ให้ใช้เป็นท่าเรือสำหรับเรือสำราญมาตรฐานสากลที่สวยงามทันสมัย และก็สามารถเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งพักผ่อนของคนในเมืองได้ค่ะ โดยมีการส่งแบบประกวดมากมายจาก สี่สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก สุดท้ายเนี่ยทีมสถาปนิกของชาวอังกฤษก็ได้รับรางวัลนี้ไปครองที่สำคัญนะในปี สองพันสี่ ท่าเรือแห่งนี้ยังได้รับรางวัลการออกแบบสถาปัตยกรรมยอดเยี่ยมระดับโลกของ Worldwide Award อีกด้วยค่ะ
ไปเข้าไปข้างในกัน
เราเดินเข้ามาในตัวอาคารนะคะ บริเวณนี้เนี่ยจะอยู่ข้างใต้ลานอเนกประสงค์นะ ตรงที่เราเดินเล่นชมวิวเมื่อตอนที่เรามาถึงนั่นแหละค่ะ ภายในตัวอาคารก็จะมีตู้กดน้ำ มีร้านขายอาหารเล็กๆน้อยๆไว้คอยบริการผู้โดยสารนะคะ แล้วก็จะมีบางส่วนที่เราไม่ได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆนะ เพราะว่าเขามีเชือกสีแดงล้อมไว้ ก็น่าจะเป็นส่วนของคอสตอมคอยตรวจเช็คผู้โดยสารเวลาขึ้นลงเรืออะไรประมาณนี้นะ
เดี๋ยวเราจะไปที่ Motomachi Shopping street แล้วนะคะ ขามาก็แท็กซี่ ขาไปก็แท็กซี่นะ เดินไม่ไหว
เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Motomachi Shopping Street ก็คือเขาจะมีประติมากรรมเป็นรูปนกฟีนิกซ์นะคะ อยู่บนซุ้มประตูทางเข้า Motomachi เป็นถนนช้อปปิ้งเก่าแก่ชื่อดังของโยโกฮาม่านะคะ ในสมัยก่อนย่าน Motomachi เนี่ยจะเป็นที่อยู่อาศัยของชาวตะวันตกในโยโกฮาม่า เราสังเกตได้จากอาคารร้านค้านะคะ จะดูเป็นสไตล์ยุโรปดูคลาสสิกมากเลยค่ะ ภายในถนนนี้นะจะประกอบไปด้วยร้านรวงต่างๆมากมาย ร้านแฟชั่น high-end ร้านขายเสื้อผ้า local brand ของเขาเองเนี่ยก็ราคาค่อนข้างสูงเลยนะ ร้านคาเฟ่ร้านอาหารมีเยอะแยะเชียวแหละ เราไปเดินเล่นด้วยกันเลยนะคะ
ที่ถนน Motomachi Shopping street นะคะ เขาจะมีลำโพงแล้วก็เปิดเพลงไป ตอนเราเดินช้อปปิ้งก็จะได้ยินเพลงไปตลอดทางเลย อืม ส่วนใหญ่ก็คือของที่ขายที่นี่นะคะ ก็จะเป็น local brand shop เนาะ ก็จะไม่ได้เห็นร้านแบบนี้ในโตเกียวนะ แล้วก็ของแถวๆนี้ก็คือค่อนข้างที่จะราคาสูงเลยแหละ มันเหมือนอะไรนะ
Restaurant
ตกลงมันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นฟิตเนส
ร้านอาหารมันดูเป็นร้านอาหารแต่มันเป็นฟิตเนส
ความญี่ปุ่นนะคะ ฟิตเนสก็ยังดู classy คลาสสิกอีก ตอนนี้ก็เรามาถึงที่ Motomachi เอ่อ Shopping street แล้วนะคะ แต่ว่าร้านพวกร้าน shop ขายของเนี่ย ส่วนใหญ่ยังไม่เปิดเขาจะเปิดกัน สิบเอ็ด โมง รวมถึงพวกคาเฟ่ร้านอาหารด้วย เดี๋ยวจะหาอะไรกินก่อนเพราะว่าหิวแล้ว ก็ตั้งใจว่าจะกินอาหารอิตาเลียนนะ เพราะว่ามาญี่ปุ่นเรายังไม่เคยกิน Japanese อิตาเลียนเลย <laughs> อยากจะลองดูเหมือนกัน ก็คิดว่าน่าจะถูกปากนะ วันนี้เราจะกินที่ร้าน Candy นะ อ่านว่า Candy หรือ Candy
แคนดี้มากกว่า
เป็นสไตล์อิตาเลียนนะคะ เป็นพิซซ่า เป็นอะไร เป็นเซต เข้าไปเลยเนาะ
ใช่
เราสั่งมาเป็นเซตนะ จานแรกเป็น appetizer ค่ะ ที่เห็นเล็กๆนี่คือเป็น white bread นะคะ เป็นปลาตัวเล็กๆ ที่เมื่อวานเราไปทานที่ Kamakura อันนี้เหมือนเขาบอกมันจะเป็นชีสเนาะใช่ไหม ริมสุดนี่เป็น chicken นะอันเนี้ย
มันไม่ลองพิซซ่าสิ
พิซซ่ามาแล้ว
อืม
เราใช้มือกินเลยได้ไหมอ่ะ
ได้
อืม อร่อย แป้งเขานุ่ม
อืม
ชีสเขามันไม่ถึงกับหอมมากแต่แป้งจะเป็นลักษณะนุ่มๆนะ
ชีสเขาหวานมาก
อืม แล้วก็ตัดกับอันนี้เค็มๆ มีผักมาแก้เลี่ยน อร่อย
Whatever it is.
อันนี้เป็นพาสต้าแล้วก็มี
What? อุนิเหรอครับ
โอนิแครบ
มันไม่ลองสิ
ลองนิดนึงค่ะ อืม มีความเข้มข้นมาก มัน
มีอุนิมันมีลองอุนิ
ๆแล้วก็ไม่มีรสเค็มนะ จะออกไปทางมัน อร่อย พี่แพรชอบแน่มัน
หนูขอแค่นิดหนึ่งแล้วหนูก็พอแล้ว
ๆ อร่อย เมนูนี้นะคะ เป็นสเต็กแก้มวัวนะคะ เป็นซอสไวน์แดงค่ะ
เป็นแก้มวัวตุ๋นมั่งสามวัน
แก้มวัวตุ๋น ใช่ แก้มวัวตุ๋นเขาบอกว่าตุ๋นสามวัน ชิมนิดนึง อ๋อ มันซอฟต์มากเลย ก็เป็นสตูเนื้อ แต่รสจะมีความหวาน เป็นว่าไม่ใช่ซอสไวน์แดง เราอาจจะแปลผิด น่าจะเป็นเบอร์รี่ เพราะว่าซอสหวานอะ
อืม
เหมือนผลไม้ มีความหวานเหมือนผลไม้
มันไม่เอาไหม
อย่าเพิ่งยุ่งมาก
อร่อย
หนูขอกินขอ
ต้องกินแก้มกับผักเพราะไม่งั้นจะเลี่ยนไปถ้ากินต่างหากมันจะค่อนข้างหวานนิดนึง
ใช่ มันจะหวาน ในเซตที่เราเลือกนะคะ เขาจะมีขนมมาให้ด้วย แล้วก็ให้เลือกกาแฟร้อนกับกาแฟเย็นหรือว่าที search ว่ามาถนน Motomachi แล้วมีร้านอะไรน่าทานบ้าง ก็ได้ร้านนี้มาแบบบังเอิญนะคะ แบบฟลุกๆ แล้วก็ไม่เสียใจเลย มาเที่ยวญี่ปุ่นหลายครั้งแล้วไม่เคยทานอาหารอิตาเลียนเลยร้านนี้ recommend เลยอาหารอร่อยทุกเมนู แล้วก็ที่สำคัญร้านน่ารักมาก คือที่ถ่ายมาให้ดูนะห้องน้ำก็คือแบบพอเข้าไปแล้วต้องเรียกแฟน เธอเธอมาดูห้องน้ำสิห้องน้ำน่ารักมาก ร้านที่ขายหน้ากากเยอะมากเลยนะคะ
เราเลือกของเราแล้วตัวนี้
มีอะไร โอเค เนี่ย
ดูสิน่ารักจังเลยมีลายแมวเขามีมา
อืม
มีลายเยอะมากดูสิ
มีหน้ากากลายสนุปปี้ด้วย
กูจะบ่ายโมงแล้วนะ
ใช่ เราเดินมาจนสุดถนน Motomachi แล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับไปเอากระเป๋าที่โรงแรม แล้วก็เดินทางเข้าโตเกียวกัน จริงๆแล้วมันก็เลยกำหนดเวลาที่เราตั้งไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ทริปนี้เราค่อนข้าง relax นะคะ ก็ปล่อยไหลๆย้วยๆไปตามอารมณ์ของลูกทัวร์นี่แหละค่ะ เขาอยากอยู่ต่อก็อยู่ อยากไปก็ค่อยไปกัน
โอ้หนูมีไอเดียหนูมีไอเดียว่าที่แบบหนูแปะสีฟ้าค่ะ
เดี๋ยวเราเรา check out ตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ แล้วก็เราจะมาเอากระเป๋าแล้วก็จะเดินทางไปโยโกฮาม่า station แล้วก็จะตรงไปที่ Ueno นะคะ คืนนี้เราจะนอนกันแถว Ueno ช่วยแบกกระเป๋าเหนื่อยไหมคะ
อืม ไม่
ไม่เลยเนาะ
ใช่ก็
ในที่สุดก็แบกกระเป๋าขึ้นสถานีรถไฟได้แล้วนะคะ สรุปพี่แพรเช็คแล้วซากุระกิโช station นะคะ มันมีรถไฟแบบ direct ไปที่ Ueno ได้เลยนะคะ เป็นรถไฟสายด่วนเนาะ ก็เดินมาจากโรงแรมแล้วก็มาขึ้นรถไฟเพื่อที่จะไป Ueno ต่อเดียว เวลากี่นาทีอะพี่แพร
เป็น rapid เราก็ขึ้นอยู่ประมาณห้าสิบนาที
ประมาณห้าสิบนาที เดี๋ยวไปเจอกันที่ Ueno นะ
Please change here for the Shinkansen, the Yamanote Line, the Utsunomiya Line, the Takasaki Line, the Joban Line, the Ginza Subway Line, the Hibiya Subway Line, and the Keisei Line. After Ueno will be Tabata.
ที่ Ueno สถานีมันใหญ่อะเนาะ เจ้าหน้าที่เยอะ เดินผ่านมีเจ้าหน้าที่หลายคนคอยช่วยเหลือ โอเค บอกพร้อมกันได้ไหม พอเดินทางมาถึง Ueno station นะคะ ก็เดจาวูอีกแล้วค่ะ เหตุการณ์เดิมๆนะวันที่เราย้ายโรงแรม ถ้าต้องเดินทางด้วยรถไฟนะคะ เราก็ต้องเดินหาโรงแรมกันอีก โรงแรมอ่ะเรารู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่ว่าออกจากสถานีรถไฟประตูไหนเหอะ แล้ว Ueno station อ่ะมันใหญ่มาก สรุปนะคะ โรงแรมของเราเนี่ยก็ต้องออกทางอิริยะเกตนะคะ แต่ข้อเสียของทางออกนี้นะคะก็คือไม่มีลิฟต์จ้า ถึงโรงแรมแล้ว เปิดไฟก่อนนะคะติดกำแพงเลยนะ อืม กว้างอยู่ ไม่ได้กว้าง ลึก จองเป็นบังเบนนะคะ จริงๆห้องนี้นอนได้สี่คนนะ ตรงนี้เราเปิดผ้าม่านได้นะคะ ก็จะเป็นวิวตรงที่เราขึ้นเมื่อกี้แหละ นี่ไง เสร็จแล้วตรงนี้เป็นตู้ทีวีอยู่ตรงนี้นะ มีกาต้มน้ำร้อนให้ด้วยสำหรับสายมาม่าครับ <laughs> สายมาม่าครับ ตรงนี้เขามีเราสามารถใส่ของอะไรได้ ถ้าอยู่หลายๆวันเนาะ พวกถุงช็อปปงช้อปปิ้งยังไม่แพ็คก็เอามายัดๆได้ แต่เราอยู่แค่คืนเดียวก็คงไม่ได้ใช้ตู้นี้
แต่แล้วม่านตรงนี้ที่เห็นแล้ว
ม่านตรงนี้เหรอ เอ่อ do not go out ก็ไม่ go out อยู่แล้วละจ้า
ไม่มีอะไรอืม
ไม่มีอะไรก็ปิดดีกว่า ก็เนี่ยจะเห็นวิวรถไฟนะ <laughs> อเบล ลองขึ้นไปดูซิข้างบนเป็นไงบ้าง
ดูสิว่ามีอะไร โอเค มีที่ใส่ไฟตรงนี้ มีแล้วมีที่ชาร์จสามช่อง
อันนี้คือจากสุดเตียงนะ ที่เป็นเตียงนอนไปที่ห้อง ข้างๆกำแพงนี่สามารถแขวนเสื้อผ้าได้ ตรงนี้เราพอเราเปิดประตูเข้ามาใช่ไหมเราวางกระเป๋าแบบเป็นแนวนี้นะ ก็ยังพอมีพื้นที่ให้เราเดินแบบสวนกันได้ ผิดจากที่โยโกฮาม่าคือ ไม่สามารถเดินสวนกันได้ แล้วก็ตรงข้างใต้เนี้ยมันไม่ลึกมาก ก็สอดกระเป๋าเดินทางใบเล็กได้ แล้วก็ยัดของเก็บรองเท้าอะไรได้ ถือว่าอ่ะเต็นท์ตัวเล็กอะนะ มันก็ประมาณเนี้ยไม่ถึงเมตร
เมตรหนึ่งอยู่แล้วตรงนี้
เนาะก็ประมาณนี้ เปิดแบบนี้นะอ๋อห้องน้ำแบบญี่ปุ่นทั่วไปนะ เหมือนถ้าใครเคยพัก เอ พี เอ นะ ก็จะเป็นห้องน้ำสไตล์เดียวกัน ห้องนี้มันดีอย่างหนึ่งคือถึงว่าห้องมันจะไม่ใหญ่นะ แต่เขาทำไอ้ตรงเหมือน wash area ให้สองที่ก็คือในห้องน้ำก็ล้างหน้าแปรงฟันได้ที่หนึ่ง แล้วก็มุมนี้ก็ยังมีกระจกมีอ่างล้างหน้าแปรงฟันได้อีกที่หนึ่งก็คือถ้ามาพักแบบ Family นะ ก็สามารถทำแบบธุระตอนเช้าแบบแยกย้ายกันทำได้ โอเคประมาณนี้นะคะ โรงแรมนี้ ราคาไม่แพงด้วยตอนเรา book ก็ วันนี้ แปดพันสี่ร้อย เยนประมาณนี้แหละไม่แพงหนึ่งคืนนะ
หลังจากเก็บของพักเหนื่อยเราก็ออกมาเดินเล่นหาอะไรทานกันที่ตลาด Ameyoko นะคะ มาพักแถว Ueno จะพลาดที่นี่ได้ไงใช่ไหมเราคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักตลาด Ameyoko ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งรวมของถูกที่นักท่องเที่ยวจะต้องแวะมาช้อปปิ้งกัน ส่วนเวลาเปิดปิดร้านค้าในตลาดนี้นะก็ประมาณ สิบโมงเช้าจนไปถึง สองทุ่มก็แล้วแต่ร้านนะคะ ส่วนร้านอาหารนั่งกินดื่มก็จะปิดดึกหน่อย
Say English to me. Mommy?
ร้านที่คุณเคย
อืม
Mommy? นี่ไหมยอ
อืม ก็อยู่แล้วล่ะ ยังไงก็ต้องอันเนี้ยล่ะ เอ็นจำราคาเก่าได้นะคราวที่แล้วมันสี่สามเก้าหรือสี่สองหกอะไรนี่แหละ ก็ขึ้นมาประมาณร้อยเยน คิดว่าทุกเมนูก็ต้องขึ้นอยู่แล้วเนอะเพราะเราไม่ได้มาต้องสามปีอะ
อืม
ที่ประเทศเราของยังขึ้นราคาเลยแล้วทำไมญี่ปุ่นจะขึ้นราคาไม่ได้
อืม
ก็ทำใจเลยถึงถึงค่าเงินแบบจะแลกมาได้เยอะก็ต้องมาซื้อของที่มันแพงขึ้น
ได้โต๊ะแล้วดีใจจังไม่ต้องรอนานนะ มาญี่ปุ่นเนี่ยเราไม่เคยพลาด Isomaru เลยนะคะ เป็น The Must ของเราทุกทริปเลย คิดถึงมันปูย่างมาก
อะไรข้างใน
มันปูหรอก
Ooh.
Thank you
That's good stuff.
กลิ่นหอมๆที่คุ้นเคย แปลกๆอร่อยดี
Actually มีเยอะ
ชอบใช่ไหม
หนูหนูไม่ต้องกินหมด
เอาไปเลย ร้อนนะคะ
มันดีเลย
ปลาดิบปลาดิบ
ข้าวยากหมากแพงนะคะ สั่งมาแล้วก็ต้องกินให้หมด กระดองปูก็ต้องขูดให้เกลี้ยง
พี่แพรยังได้อยู่ใช่ไหม
ได้ได้
เมื่อกี้กิน Isomaru Suisan เพิ่งไปครึ่งกระเพาะนะคะ เดี๋ยวดูซิมีอะไรให้กินอีก
เราเดินเส้นเมนก่อนดีกว่าเนี่ยเส้นเดินช้อปปิ้งก่อน
พี่ ร้านนี้รู้สึกจะเป็นร้านปิ้งย่างชื่อดัง แต่แบบว่ามันเหม็นไหมอะ
ร้านต่อไปก็จะเป็นร้านสไตล์ปิ้งย่างนะคะ เป็นร้านกินดื่มนั่นแหละ เพราะว่าทุกโต๊ะเขาก็สั่งเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หมดเลย จะตั้งโต๊ะอยู่ริมถนนที่คนเดินช้อปปิ้งกันนะคะ แล้วก็ตั้งโต๊ะชิดๆกัน เราก็จะต้องนั่งใกล้กับคนข้างๆแบบชิดกันมาก แล้วก็เขาจะคุยกันเสียงดังนะคะ แล้วที่ตั้งของร้านก็คืออยู่ใต้รางรถไฟนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าเสียงคนข้างๆกับเสียงรถไฟอันไหนดังกว่ากัน
มาต่อกันที่ร้านปิ้งย่างนะคะ เป็นร้าน ใกล้ๆกับ อยู่ข้างใต้ไอ้รางรถไฟเลยไหมเนี่ย นั่งกินไปนั่งฟังเสียงรถไฟไป
ร้านนี้เขามีเมนูภาษาอังกฤษพร้อมรูปภาพให้ด้วยนะคะ ก็สั่งอาหารได้สะดวกค่ะ ส่วนสองเมนูแรกที่เราสั่งนะ ก็จะเป็นต้มเครื่องในนะคะ รสชาติเหมือนกับโอเด้งเลย แล้วก็ยำแตงกวาที่ใส่น้ำมันงา
เขาเพิ่งเอามาเสิร์ฟนะคะ เราสั่ง อันนี้เป็นเห็ดย่างกับลิ้นหมูเนาะ เห็ดย่างเลย เราสั่งแบบเป็นย่างเกลือนะ เค็มนิดๆ มีกลิ่นหอมไหมอ่ะ มีความเค็ม มีความกรุบๆ แต่ว่าไม่เหม็นเนาะ ต่อด้วยกระดูกไก่อ่อนย่างนะคะ มีความกรุบของกระดูก กินเสร็จแล้วก็เดินย่อยหน่อยนะคะ
One, two, three.
ช่วงค่ำๆนะคะ ในตลาด Ameyoko ตรงโซนที่มีร้านอาหารเยอะๆนะคะ ดูครึกครื้นมากเลย เราเดินผ่านเนี่ยเห็นคนนั่งกันเต็มเกือบทุกร้านเลยนะ แล้วก็บางร้านเนี่ยก็จะมีคนยืนรอคิวด้วย ก็ดูเป็นทั้งชาวญี่ปุ่นเองแล้วก็นักท่องเที่ยวเลยนะคะ อย่างร้านที่มีป้ายสีฟ้าใหญ่ๆที่เรากำลังเดินผ่านนะคะ ก็เป็นร้านซูชิหน้าร้อนที่เขาฮิตกัน ตอนนี้ก็ยังมีคนมายืนรอต่อคิวอยู่เลย กำลังจะเดินกลับโรงแรมกันนะคะ แต่ว่าจะให้กลับกันไปมือเปล่ามันก็ยังไงยังไงอยู่นะ ต้องแวะร้านสะดวกซื้อสักนิดนึง วันนี้ตอนมาถึง Ueno Station นะคะ เราแอบเห็นร้าน supermarket เล็กๆใน Ueno Station เนี่ยแหละ ดูน่าเข้ามากเลย เดี๋ยวขอแวะเข้าไปดูหน่อยละกัน
มาต่อที่ supermarket ชื่อจิยูกาโอกะนะคะ แต่อยู่ใน Ueno Station นะ ของกินหึ่มเลย แผนกโยเกิร์ตดูแปลกหูแปลกตา โยเกิร์ต drink นะคะ หิ้วกลับห้องทุกวัน อันนี้น่ากินอ่ะ
ไม่ชอบ
เขาบอกว่าเป็นโยเกิร์ต plain less sweet ลองไหม ไม่แพงด้วย
เป็นว่าตรงนี้
อืม
ไม่ค่อยเห็นค่ะ
นี่ไงเจลลี่ตรงนี้นะเบลมาเจลลี่ไหม
เจลลี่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 โอเค
อันนี้ดิ มีหลายรส
มีอุ้ยตัวนี้ก็มี grape มีกีวี มีพี มาก หนูได้จูสหนู last time หนูลองหนูติดใจมาก
พรุ่งนี้เช้า
อืม ใช่ อันนี้กินแล้ว โยเกิร์ต drink ลองของเซเว่นแล้วกัน
มันไม่อยากลองผม
อืม
โอ้เขามี coffee ตรงนี้
กินข้าวแล้วต้องกินหวานนะคะ จาก Family Mart ถ้ามาแล้วอย่าลืมซื้อนะ อันนี้อร่อยมาก กินเลย
กินง่ายนะ
อืม
เป็นตัวเล็กๆแบบนี้
เราอยู่ในร้านคายาบะคอฟฟี่นะคะ ก็เป็นร้าน coffee เก่าแก่ร้านแซนด์วิชไข่ค่ะ popular มาก
วายโดนหลอกไม่มีหิมะ
ไม่บอกว่าจะมีหิมะ